คือสวยมาก และตอนนี้นะคะ และเราก็มาพร้อมกับฝนที่กำลังจะมานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะปอก็พาเพื่อนทุกคนมาที่ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งที่แบบน่ารักมากๆนะคะ แต่วิวตรงที่จอดรถนี่คือดีมากเลย แอบมองเห็นแบบบ้านที่อยู่ตรงนู้นแล้วแบบทำไมสวยขนาดนี้เราอยากมีบ้านแบบนี้บ้าง แต่ว่าก่อนที่จะมีบ้านแบบนั้นเราไปรีวิวคาเฟ่เขาก่อนดีกว่า <laughs> ไปกันเลยค่ะ คาเฟ่เขาอยู่ทางด้านนู้น ตามมาเลยและเดี๋ยวเรานะคะออกไปถ่ายรูปกันข้างนอกดีกว่า คือสวยมากและหลังจากเราถ่ายรูปสวยๆกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปที่อื่นแล้วก่อนที่ฝนจะตกลงมาเยอะกว่านี้นะคะ วันนี้ก็ไปเจอกันอีกที่หนึ่งได้เลย และเราก็มาแวะกันอีกร้านนะคะ เป็นทาสของการตลาดมาก คือเขาติดป้ายมาตลอดทางนะคะ คือขายครัวซองราคา หกสิบห้า บาทนะคะ ข้างในนี้ที่ร้าน intentkoffeebar นะคะ เดี๋ยวเราเข้ากันไปข้างในกันเถอะ จริงๆแล้วเขามี drive thru ที่สามารถซื้อได้ แต่ว่าเราอยากเข้าไปเยี่ยมชมเขา เพราะฉะนั้นตามปอมาเลย มาเลย สแกนจ่ายได้เลยหลงกลด้วยป้ายนะคะ แล้วเข้ามาที่ร้านก็คงไม่ได้เจอแค่ครัวซองอย่างเดียว เราได้เค้กมาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ คือข้างนอกเนี่ยราคา หกสิบห้า บาทน่ะ เขาจะเป็นเมนูแบบหน้าไทย คือเขาบอกเนาะ จะมีพวกฝอยทอง หมูยองปูอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือนอกจากครัวซองที่เห็นตรงหน้าแล้วเนาะ เขาก็จะมีรสชาติอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันดู และตอนนี้นะคะปอก็อยู่ที่ร้าน mothersaynokhaoyai นะคะ คือจะอยู่แบบ เหมือนจะทางออกไปกรุงเทพแล้วอ่ะ คืออยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ใครขับเข้ามาก็คือหาได้ง่ายมากๆเนาะ เขาจะเป็นแบบเป็นโดมใหญ่ๆนะคะ ก็ ดูหราอลังการนะคะ ที่นี่เขาเด่นเรื่องครัวซอง เมื่อกี้ก็ครัวซอง อันนี้ก็คือครัวซองอีกแล้ว วันนี้เหมือนมาตะลุยครัวซองยังก็ไม่รู้นะคะ ก็เราจะมาลองดูกันว่าครัวซองที่นี่เขาเด็ดจริงหรือเปล่านะคะ คือร้านที่เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขามีหลาย layer มากนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นส่วนของคาเฟ่ ชั้นสองก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ และชั้นสามเนี่ยที่อ่านมาเนาะเขาก็บอกว่าจะเป็นบาร์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาลองก็สามารถมาลองได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของร้านเนาะ เป็นทางขึ้นชั้นสองนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันดีกว่า มาเลย สวยมาก โอ้ มันแบบมันหยุบลงไปเลยอะ มีความหอมมาก ของตัวช็อกโกแลตนะคะ คือตัว texture ของครัวซองนะ ข้างนอกกรอบจริง กรอบแบบกรอบมาก แล้วไม่ได้แข็งอะ คือกรอบแบบ เอิมคือมันดี เนื้อข้างในก็คือนุ่มนะคะ ส่วนตัวช็อกโกแลตอะเขาเป็น dark chocolate ซึ่งเข้มข้น กินต่อดีกว่า
Two hours later.
และเราก็มาโผล่กันที่กรุงเทพวันนี้จะเป็นวันตะลุยกินของปอนั่นเองนะคะ มาที่ร้าน ดี ดี เอ็ม เนาะเขาจะอยู่ตรงเอ่อถนนพระอาทิตย์นะคะ เจ้าฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝนก็ตกเหมือนเดิม เราเข้ากันไปข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ตามปอมาเลย จึ้งและเราก็เข้ามานั่งกันอยู่ในร้านแล้วนะคะ คือตอนนี้เขาจะมีนี่ คิว อาร์ ไว้สำหรับสแกนเมนูนะคะ แล้วก็จ่ายตังค์ ในอันเดียวกัน ก็ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นเมนูแบบ à la carte เนาะ แล้วก็มีบุฟเฟ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเมนูไปพร้อมๆกันนะ ต้องบอกเลยว่าร้านเนี้ยเคยมากินแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันดีอ่ะ มันอร่อยอะไรเงี้ย แล้วมันก็ได้ feel มากๆเลยนะคะ ด้วยการตกแต่งของร้านที่เขาเป็นชาวเกาหลีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เขาอยู่ประเทศไทยมานานพอสมควรแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนดีกว่าเนาะ นี่นะคะ พอสแกนเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ เราก็สามารถเลือกเมนูได้เลยนะคะ เมื่อกี้เราก็สั่งเมนูกันไปแล้วนะคะ ก็สำหรับที่นี่เนาะ ถ้าสมมติว่าเราจะทานเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะคนละ สามร้อยสิบ บาทเนาะ เป็นบุฟเฟ่ต์หมูสามชั้นนะคะ ก็จะมีเครื่องเคียงที่เติมแบบไม่อั้นเหมือนกัน คือเครื่องเคียงที่เนี่ยอร่อย แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครกินกิมจิและติดใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาขายกิมจิด้วยเนาะ เขาทำเอง แล้วก็ถ้าใครอยากกินอย่างอื่นก็สามารถสั่งได้นะคะ อันนี้ คือเลิศเลอมาก มีการอัปเดตโดยการแบบใช้แอปพลิเคชันให้เป็นประโยชน์นะคะ แต่ว่าคือดูเมนูในนี้นะ แต่ว่าเขาก็จะมาจดเมนูจากเรานี่แหละ แต่ก็ถือว่าโอเคประหยัดไม่ต้องแบบว่าลดการสัมผัสนะคะ เป็นแบบ new normal และตอนนี้นะคะ ทุกอย่างก็มาตรงหน้าอย่างรวดเร็วมากๆนะคะ แล้วก็ฟูรู้สึกว่าเตาน่าจะร้อนมากเลย <laughs> ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าใครอยากมาร้านเนี้ย คือมาค่อนข้างแบบยากแล้วก็ไม่มีที่จอดรถนะ แต่ว่าถ้าใครมาแล้วต้องติดใจแน่ๆ เหมือนปอ <laughs> คือเราต้องใช้เทคนิคการแบบรีบมา ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ที่จอด <laughs> เป็นฟีลการกินอาหารเกาหลีแบบเหมือนมาบ้านเพื่อน ช่วงที่แบบว่าเรากักตัวกันไปก็คือแบบไปอยู่ในดงเกาหลีมานาน <laughs> เราก็เลยแบบ เอ๊ะ อยากรู้ว่ารามยอนเป็นยังไงนะคะ ปกติเราก็กินต้มมาม่าเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเราอยากรู้รสชาติที่เขาต้มมาให้เราเนี่ยมันเป็นยังไง และอันนี้ก็เป็นรามยอนที่ปอปอตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวดมกลิ่นลักษณะก็เหมือนมาม่านะทุกคน <laughs> คือมันเป็นมาม่าใช่ไหม <laughs> โหมันร้อนมากเลยอ่ะ อืม เอาง่ายๆเลยอ่ะ มันก็คือต้มมาม่าเนี่ยแหละ มาม่าดีๆนี่เอง โอเค แต่ก็ถือว่าเป็นการกินคู่กับปิ้งย่างได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ เหมือนเป็นอาหารร้อนๆแทนที่จะเป็นซุปเกาหลีก็เป็นต้มรามยอนแทน แล้วแต่คนชอบกิน ใครอยากมาก็มาลองดูกันได้ค่ะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยต้องบอกว่าที่นี่น้ำจิ้มไม่เหมือนที่อื่นเนาะ แต่ละที่ก็จะน้ำจิ้มไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ว่าที่นี่คือแปลกมาก เป็นน้ำจิ้มงา อีกอันนึงไม่รู้ แต่ก็เวลากินแล้วอ่ะ เออ มันดีต่อใจ ดีต่อรสชาติที่กิน <laughs> ซอสอันเนี้ยคล้ายๆกับซอสของ อ่า จาจังเหมียนมั้ง แต่ความจริงก็คือไม่รู้ว่ามันเป็นซอสอะไร อันนั้นคือเจ้าของร้านค่ะ ใจดีมาก และเราก็ถึงเวลาที่เราจะกินได้แล้ว เป็นคนที่แบบกินแล้วไม่เคยจะแบบอะไรที่สวยงามนะ <laughs> ความสวยงามไม่มี ชีวิตจริงคือแบบนี้ แล้วเราก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากมาก็สามารถมาได้นะคะ ที่ร้าน ดี ดี เอ็ม House วันนี้เราก็เสียค่าใช้จ่ายไป เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมีบุฟเฟ่ต์เนาะคนละ สามร้อยสิบ บาท แล้วก็ปอปอสั่งรามยอน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทไปด้วยนะคะ น้ำเปล่า สิบ บาท ร้านนี้ก็ถามว่าหายากไหมก็ไม่ยากเนาะ ใกล้ๆกับสะพานพระปิ่นเกล้านะคะ มาเส้นทางตรงเอ่อถนน เจ้าฟ้าหรือว่าถนนพระอาทิตย์นะคะ แต่ว่าร้านนี้จะไม่มีที่จอดเนาะ ก็ถ้าใครมาก็อาจจะนั่งรถมา หรืออาจจะต้องไปจอดที่ไกลๆ แล้วก็เดินมานะคะ ก็สามารถมากันได้นะ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่ถูกใจปอปอมากเลยทีเดียวเราก็เลยต้องกลับมาซ้ำถึงแม้ว่าที่จอดรถจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังคงกลับมานะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนนะคะมาลองดูวันนี้ก็ขอจบทริปเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากตามปอมาลองดูก็ตามมาได้เนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามเพจลองดูนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันได้ใน YouTube นะคะ ที่ porporlongdo วันนี้ปอปอก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อิ่มมาก